ก็ฉันยืนขึ้นแล้วอยู่ตรงกลางอาทิตย์แต่ฉันใหญ่ไปแล้ว
โอเคถ่ายคลิปถ่ายคลิปทีนี้ถ่ายคลิปเลย
ทีมนะคะ
ทายสั้นละ
โอเค
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะลิเก EP 4นะคะ เราต้องขอบคุณ มาลัยจาก ด้อม SP แล้วก็จากบ้านคู่ด้วยนะคะ แล้วก็มีใครบ้างเดี๋ยวเราลงรายละเอียดกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของ
ครับ
แล้วก็จะมีบ้านฮักแพรวพราวแสงทองนะคะ แม่วานพี่ไก่พี่อุ้ม พี่เมย์พี่สาวต่างแดนนะคะ
ครับ ส่วนที่เหลือนะครับเราคงจะ คงไม่ครบเดี๋ยวเอาไว้เอ่ยชื่อใน
ใช่ใช่ เดี๋ยวเพนแพนมาเพนแพนมาดีกว่าอันเนี้ย มีพี่หนูเล็กนะคะ ถ้าขาดตกบกพร่องใครก็ต้องขออภัยนะคะ พี่ตุ๊กจากบ้าน SP นะคะ อันนี้พี่หนูเล็กนะคะ พี่แพรพาเพลิน
อันนี้พี่ลีมพี่เบียร์
พี่เนมพี่เบียร์ด้วย ขอบคุณพี่เนมพี่เบียร์ด้วยนะคะ
ครับ
โอ้มีพี่เนมพี่เบียร์พี่เบียร์ด้วย แล้วก็พี่กระต่ายพาเพลิน แล้วก็ของ อันนี้ของแฟนคลับ อันนี้ของพี่อะไรนะเนี่ยถุง หนูก็จำชื่อพี่เขาไม่ได้ทุกคนก็จะมีพี่ปุ้มด้วยนะคะ พี่ปุ้มก็จะมีกล่องเนี่ย พี่ปุ้ม SP นะคะ แล้วก็อันนี้ของพี่อูอี แล้วก็ พี่อูอีกับใครนะกับแฟน
ตัก
พี่ตาแม่ปุ่นนะคะมาเลยใกล้มาเลยมาแฟนใกล้ๆเลย
แม่ปูน
แม่ปุ่นแม่สอน พี่หญิงเกาหลีนะคะ
พี่พิมพ์อัปสร
พี่ทีมอักษรแล้วก็บ้านฮักหนุ่มรอนท
ใช่
เนี่ยแล้วก็ใครบ้าง
ครับหลังบ้าน FC
ซุ้มหลังบ้านเอพีใช่พี่หมวยพี่ดาด้าพี่เอพี่ตุ๊กพี่อุ้มพี่ก้อยนี่
ซุ้ม
แล้วก็อะไร
จริงๆให้ตรงนี้ได้แล้วก็
ขอบคุณนะคะโอ้โหมี นี่ด้วยแล้วก็นี่อะไรเอ่ยแล้วแกะดูแกะดูแกะดู
เสื้อ
ว้าว เสื้อคู่อีกแล้วนี่ขอบคุณนะคะมีพี่ปุ้มมากับลูกสาวแล้วก็คุณตาวัย83 ปีขับรถมาด้วยนะคะ
อุ้ยสวยเสื้อสวย
สวยสวยสวย อันนั้นด้วยค่ะ
ข้างหลังข้างหลัง
อันนี้น่าจะจากพี่นกเนี่ย
อันนี้ของพี่ มาจากขอนแก่นพี่
จำได้ไหม
ซอนัท
โอ้ซอนัท
ซอนัท อันนี้ซอนัท อันนี้จากพี่นกอันนี้น่าจะเป็นพี่นกนะคะถุงนะคะทุกคนนะคะ ทุกคนให้ความรักความเมตตานะคะ ในทุกรอบเลยนะคะ
ครับผม
อันนี้พี่พิษอเมริกาด้วย พี่ดาไง
พี่ดาไงลองเลยกล้วยแล้ว
อุ้ยกินเลย
แล้วก็แฟนคลับจาก ที่โอนผ่านนาริตะไลฟ์จากพี่แอดมินอุ๋ยแล้วก็แอดมินช่างน้อยแอดมินใครก็ตามที่อยู่หลังบ้านนะคะ เดี๋ยวแจ้งมาอีกทีนึงเดี๋ยวเราจะโพสต์ลงอีกทีนึงนะคะว่า
อันนั้นของ อันนั้นของใครวางอยู่นั่นน่ะต้นอ่ะ
ของใครบ้างนะคะ
อืม
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ วันนี้เป็นไงบ้างคะพี่ดา
ค่ะสนุกมาก
ครบรถนะคะโอเค
ก็แอบตกใจนิดนึง
ประสบการณ์โอเคเดี๋ยวเจอกันนะคะ
<laughs> จ้าประสบการณ์จ้า
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
จ้า